สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้นะพาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ วันนี้นะครับมากันติดตามนะครับ ผลการใช้ปุ๋ยนะครับ ผสมกรดซิลิคอนนะครับในส่วนของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับ ซึ่งสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ยได้ผลิตปุ๋ยนะครับ แล้วก็ได้ใช้กรดซิลิคอนนะครับเป็นสารเติมเต็มนะครับ ก็แปลงวันนี้นะครับก็ เป็นแปลงของแปลงนาของพี่โยธินจันรอนนะครับก็อยู่ที่บ้านทุ่งยั้งนะครับ ผมตำบลทุ่งยั้งนะครับบ้านเด่นยางเดินซ่านนะครับ ก็อันนี้ก็พี่โยธินจันรอนก็ใช้ ปุ๋ยของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลนะครับ มาอย่างยาวนานเลย แล้วก็มั่นใจในปุ๋ยของสหกรณ์ด้วยนะครับ ก็ ทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลก็ผลิตปุ๋ยนะครับ เน้นที่คุณภาพนะครับ ก็ตั้งแต่เครื่องผลิตปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ใช้อย่างนี้มาเลยนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องที่ทันสมัยควบคุมโดยคอมพิวเตอร์มาเลยนะครับ แล้วก็ทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลนะครับ ก็ใช้แม่ปุ๋ยทั้ง 3 ตัวเนี่ยคืออย่างดีเลยนะครับ เพื่อคุณภาพที่ดีของปุ๋ยของสหกรณ์นะครับ เพื่อสมาชิกนะครับ ผมก็ใช้ของดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใช้กรดซิลิคอนนะครับของบริษัทฟุกเทียมก็จำกัดนะครับ ก็ใช้กรดซิลิคอนก็จะเป็นส่วนของปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับ ก็มีทั้งส่วนของแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันนะครับ แล้วก็มีกรดซิลิคอนด้วยนะครับ ซึ่งถ้าตัวกรดซิลิคอนเนี่ยธาตุอาหารตัวกรดซิลิคอนเนี่ยช่วยเรื่องเนื้อเยื่อหรือผนังเซลล์พืชนะครับ ก็ นี่คือความสำเร็จของ เกษตรกรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เกี่ยวไปแล้ว 30 ไร่นะครับ ก็อยู่ได้ข้าวอยู่ประมาณ 30 กว่าตันแล้วนะครับก็ถือว่าได้ไร่ละตันแน่นอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สุดยอดมากนะครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยสัมภาษณ์นะครับกับพี่โยธินจรนะครับใน Facebook ของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลนะครับ ก็ได้ 30 กว่าตันนะครับ ก็ถือว่าเป็น เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยที่ได้เข้าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ สูตรปุ๋ยที่พี่โยธินจันจรใช้นะครับ ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยนะครับ ช่วงเริ่มต้นแต่ก็ใช้เป็นสูตร 3600 นะครับ ซึ่งมีทั้งส่วนของ ยูเรียนะครับ แล้วก็มีส่วนของกรดซิลิคอนมาเงาด้วยนะครับ ตัว 3600 นะครับของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ยพี่สุนได้บอกว่าใช้แล้วเนี่ยต้นเขียวไปตั้ง แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็การแตกรากแตกกอดีมากเลยนะครับ ก็ โรคแมลงก็น้อยนะครับ ก็ นี่ที่สำคัญก็คือ ใบตั้งนะครับใบข้าวใบตั้งเนี่ยก็จะช่วยใช้ข้าวสังเคราะห์แสงดีนะครับโรคแมลงก็เข้าทำลายได้ยากเลยนะครับ ก็พอราข้าวรอบ2นะครับช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยพี่โยธินเลือกใช้สูตรปุ๋ยเป็นสูตร 1688 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้ในข้าวตั้งท้องได้นะครับ แต่ว่าในพื้นที่ของบ้านเด่นยาวเนินสั้นเนี่ยถือว่าสภาพดินเนี่ยเป็นสภาพดินที่ดีนะครับ ก็สามารถใช้สูตรต่ำอย่าง 1688 ได้ด้วยนะครับ ก็ได้ทั้ง ใช้ทั้งสูตร360ในเล็กต้นแต่กอแล้วก็ใช้สูตร16 8ในช่วงข้าวตั้งท้องนะครับก็ทั้ง2สูตรเนี่ยทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่กระสอบละ550 บาทนะครับซึ่งถือว่าต้นทุนของพี่โยธินจรเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าได้ข้าวที่ดีเนี่ยผมว่าเป็นปุ๋ยที่ดีแน่นอนนะครับก็ทางสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายเนี่ยเมืองลับแลจำกัดเนี่ย ได้ผลิตปุ๋ยนะครับที่เน้นคุณภาพทำให้ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตของเกษตรกรได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ทางเกษตรกรนะครับท่านใดนะสนใจในส่วนของกรดซิลิคอนตามาเงานะครับหรือว่าตัวกรดซิลิคอนตาดาวเฮงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ ภักดีจิตนะครับหรือว่าทางสหกรณ์ใดที่ต้องการกรดซิลิคอนนะครับไปเป็นสารเติมเต็มนะครับแล้วก็ เสริมด้วยทางทีมงานผมนะครับโดยผมเด่นวิรยุทธ์ ภักดีจิตเนี่ยเข้าไปส่งเสริมนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยผมยินดีที่จะเข้าไปช่วยเข้าไปแนะนำเข้าไปส่งเสริมนะครับเพื่อที่จะ ช่วยกันผลักดันนะครับให้เราผลิตปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของเกษตรกรนะครับก็ยินดีนะครับร่วมงานร่วมทีมด้วยกันนะครับก็วันนี้นะครับผมเด่นวิรยุทธ์ ภักดีจิตนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก็มีโอกาสจะทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับเป่าไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ